ผมว่าผมน่าจะตายไปแล้วหลวงปู่ไปบิณฑบาตผมกลับคืนมา เข้าห้องผ่าตัดคุณหมอต้องลงยาสลบผมไม่สามารถสำรอกเลือดที่ออกมาในกระเพาะได้เลือดก็เลยท่วมปอด ในความฝันที่ผมมองไปกระจกแล้วมันมีน้ำตกลงมาจากฟ้าซึ่งเราเกิดมาไม่เคยเห็นเราก็เลยอยากไปเล่นก็เลยเดินลงมาก็เลยเห็นหลวงปู่เดินบิณฑบาตผมก็เลยก้มกราบหลวงปู่แล้วก็เดินตามหลวงปู่หลวงปู่หายไปปุ๊บผมก็สะดุ้งพอสะดุ้งขึ้นมาผมก็ไม่รู้อะไรเต็มไปหมดอยู่ห้อง ICU ถ้าผมรอดมาได้โดยไม่เกิดเหตุการณ์นั้น
จะมาบวชให้หลวงปู่ เมื่อกี้ไม่ได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่ศิลาผมได้เห็นแววตาที่หลวงปู่มองพี่เอาตรงๆนะเป็นแววตาที่คนคุ้นเคยกันเป็นแววตาที่ท่านรักพี่มากเลยท่านเอ็นดูพี่มากเลยผมถามก่อนพี่เป็นใคร
ครับ ครับ เป็นเพื่อนกับอาจารย์ลิงอาจารย์ลิงพาไปกราบปู่มาตั้งแต่อายุ17 ปีแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านไปมาหาสู่ท่านตลอดจนมาปัจจุบันก่อนผมมาเป็นสจ.ผมมาเป็นคนขับรถให้หลวงปู่อยู่ประมาณ 2-3 ปีครับผมมากราบว่าผมเป็นลูกศิษย์ปู่ซื่อๆครับบ่มีหยัง
อยาก
โอ้ก็กลายเป็นมัดปีมาแล้ว
มา
โอ้ย
ปู่ครับโยมน็อตเนี่ยเขาเป็นคนขับรถให้หลวงปู่จริงไหมครับ
พูน
โอ้นี่เลยใช่ไหมครับโอ้
ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุไหมครับปู่
ครับนะแบบเพิ่นไปตำแต่ต้นไม้ก็เลย
เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับผมได้มีโอกาสเจอผู้ชายคนนี้นะครับก็คือผมมากราบหลวงปู่หลายครั้งแล้วนะครับเข้าไปกราบหลวงปู่เนี่ยเข้าไปถวายเงินเลยก็ตามนะครับจะเจอพี่น็อตอยู่ใกล้ๆหลวงปู่นั่งรับใช้ถวายงามหยิบยาหม่องให้หลวงปู่นวดขาหลวงปู่เห็นตลอดเลยแล้วผมก็ถามในใจเอ๊ะพี่คนนี้ใครวันหนึ่งได้มาคุยกันจึงรู้ว่าพี่คนนี้นะครับชื่อพี่น็อตอาชีพจริงของพี่น็อตคือ
ครับ ครับ เป็นสจ.ครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ยางตลาดเขต3ครับ
อ๋อพี่เป็นพี่ดูแลชาวบ้าน
ใช่ครับ
อยู่ที่กาฬสินธุ์
ใช่ครับ
เอาตรงนะผมอยากรู้คือไหนๆแล้วนอกจากพี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ติดตามหลวงปู่มาตั้งนานแล้วพี่ขับรถให้หลวงปู่ด้วยเหรอ
ครับ ใช่ครับผมเป็นคนขับรถหลวงปู่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วมา
เอาตรงๆนะผมเข้าใจมาตลอดว่าคนที่ขับรถหลวงปู่เนี่ยก็คือพี่ก้องมีคนเดียวแต่จริงๆแล้วมีสองคน
ใช่ครับ
ก็คือพี่
ผมขับก่อนพี่ก้องช่วงประมาณ 2-3 ปีย้อนหลังเป็นผมขับแต่ก่อนหน้า 2-3 ปีก็เป็นพี่ก้องช่วงนั้นแต่นานๆจะมาขับทีเพราะปู่ยังไม่มีกิจนิมนต์เยอะพอปู่มามีกิจนิมนต์เยอะช่วง 2-3 ปีย้อนหลังเป็นผมขับจนผมมาเป็นสจ.ผมก็ปู่บอกให้ไปรับใช้ประชาชนก็ไม่ได้ขับก็เลยมาเป็นพี่ก้องเหมือนเดิม
อ๋อเข้าใจละพี่ไปทำงานรับใช้ชาวบ้านแต่จริงๆอ่ะพี่ก็คืออยู่ใกล้กับหลวงปู่เลยรับใช้หลวงปู่มาตลอด
ครับ ครับ เดินทาง ครับ
อ๋อเข้าใจละตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กๆอายุ17 ปีอาจารย์ลิงพาไปกราบหลวงปู่อยู่วัดธาตุประทับครับก็เลยเป็นศิษย์มาตั้งแต่นู่นแล้วครับ
ๆครับ ติดตามรับใช้หลวงปู่มา
เรื่อยๆครับ
ขออนุญาตนะครับแสดงว่าพี่เนี่ยจะได้อยู่ในเหตุการณ์หลายๆเรื่องร่วมกับหลวงปู่
ใช่ครับ
เล่าให้ฟังได้ไหมผมได้มีโอกาสมาใกล้ชิดหลวงปู่เมื่อไม่นานนี้เองแต่พี่เนี่ยเป็น10
ครับ
ปีแล้วแสดงว่าพี่เล่าเหตุการณ์ประทับใจเกี่ยวกับหลวงปู่ได้
ได้ครับจะมีเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งคือครั้งหนึ่งผมเคยอ้วน120 กิโลแล้วผม
พี่โน้ตเนี่ยนะ
ครับ120 125 กิโลครับ
ยังมีภาพอยู่ไหมสมัยก่อน
มีครับภาพสมัยก่อนนั่งรับใช้ปู่ตอนอ้วน120 กิโลก็ยังมีครับ
อ้วนน้ำหนักเท่าไหร่นะ
120 ถึง 125 กิโลครับ
120 กิโลโอ้โห
แล้วทีนี้ผมก็มีภาวะโรคแทรกซ้อนหลายเรื่องความดันเบาหวานความดันโลหิตไขมันพอกตับหยุดหายใจระหว่างการนอนก็เลยเข้าไปปรึกษาแพทย์แพทย์เลยแนะนำให้เกิดการตัดกระเพาะ
อ๋อก็คือรักษาโรคอ้วนโดยการตัดกระเพาะให้เล็กลงเพื่อจะได้กินน้อย
ซึ่งเหตุการณ์ตัดกระเพาะนั้นก่อนหน้าก่อนไปตัดกระเพาะปู่ก็ว่าให้ว่าจะไปตัดทำไมแต่ด้วยความดื้อของผม
พี่ไปบอกปู่ศิลา
ไปบอกก่อน
พี่ไปบอกหลวงปู่
ใช่ครับ
ไปบอกว่าพี่จะไปตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอ้วน
ใช่ครับ ใช่ครับปู่ก็ว่าจะไปตัดทำไมคล้ายๆติผมแต่ผมก็ด้วยความดื้อก็เลยไปตัดพอไปตัดผมการตัดกระเพาะถามว่าปลอดภัยไหมครับทางการแพทย์ก็บอกว่าปลอดภัยแต่ผมเป็นเคส1 ใน 10,000ที่เจอเหตุการณ์
เกิด ที่จะเล่าให้ฟังนี้
ใช่ครับ
ปู่ท่านติงบอกว่าจะไปทำทำไมท่านพูดภาษาอีสานท่านพูดอะไร
จักสิไปเฮ็ดหยังพูดประมาณนี้ครับ
ไม่ท่านไม่อยากให้ทำ
ใช่ครับเหมือนท่านไม่อยากให้ทำแต่เราเลือกที่จะทำพอเราไปทำเสร็จปุ๊บออกมาจากโรงพยาบาลหลังจาก4 วันจากการทำออกมาเสร็จปุ๊บผมเกิดการระคายเคืองของกระเพาะสำรอกออกมาเป็นเลือดก็ต้องกลับเข้าโรงพยาบาลในวันนั้นและหมอมาตรวจก็บอกต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วนอีกรอบนึง
ขออนุญาตนะไปผ่าตัดกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
และปกติก็คือรักษาตัวธรรมดาแต่ของพี่เนี่ย
ใช่ครับ แต่เกิด1 ใน 10,000ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้คุณหมอก็บอกว่า1 ใน 10,000 คน
ระคายเคือง
ระคายเคืองแผลที่ตัดทานยาเข้าไปแล้วยานั้นไปทำให้ระคายเคืองกระเพาะเลยเกิดการสำรอกคล้ายๆทานน้ำเข้าไปต้องสำรอกออกมาระคายเคืองกระเพาะ
เอาตรงก็คืออ้วก
อ้วกออกมาครับอ้วกมาแล้วอ้วกนี้ทำให้เราอ้วกมากๆแผลที่มันเย็บไว้เนี่ยเกิดปริพอปริเลือดก็ออกในกระเพาะพอเลือดออกมาในกระเพาะมากๆก็เลยต้องกลับเข้าโรงพยาบาลห้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่งในระหว่างเข้าห้องผ่าตัดนั้นคุณหมอต้องลมยาสลบด้วยการลมยาสลบนี่ผมไม่สามารถสำรอกเลือดที่ออกมาในกระเพาะได้เลือดก็เลยท่วมปอด
พึ่งนะผมเคยได้ยินคำว่าน้ำท่วมปอดผมไม่เคยได้ยินคำว่าเลือดท่วมปอด
ครับ ผมเลือดท่วมปอดเลือดไหลท่วมปอดวิกฤตขนาดนั้นคือคุณหมอเรียกหาพ่อกับแม่ให้เข้าไปหาในห้องผ่าตัดแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนี้บุคลากรทางการแพทย์18
วิกฤตขนาดนั้น
คนกำลังช่วยผมอยู่เดี๋ยวต้องลุ้นผมออกมาอยู่ห้อง ICU ช่วงอยู่ในห้อง ICU นี้
คือตอนนั้นพี่ไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวครับคือคุณพ่อมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากผมมาอยู่ห้อง ICU คุณพ่อขับรถมาหาหลวงปู่มาถึงหลวงปู่ตั้งแต่ยังปู่ยังไม่สรงน้ำเลยปู่มาถามปู่ว่าผมเป็นอะไรไหมปู่บอกไม่ตายหรอกเดี๋ยวก็ฟื้น
ไม่ตายเดี๋ยวก็ฟื้น
เดี๋ยวก็ฟื้นปู่ก็เลยเดินไปเอาสายสิญจน์อยู่รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณประมาณ5 เส้นคุณพ่อเล่าให้ฟังแล้วคุณพ่อก็เอาไปให้ผมอยู่โรงพยาบาลโชคดีอย่างหนึ่งผมมีเพื่อนเป็นพยาบาลอยู่ห้องนั้นพอดีเป็น
ห้อง ICU พอดี
ห้อง ICU เป็นหัวหน้าพยาบาลห้อง ICU เขาก็เลยเอาสายสิญจน์ไปไว้บนหัวเตียงผมที่ผมนอน
สายสิญจน์นั้นอยู่บนหัวเตียง
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเหตุการณ์เป็นยังไง
หลังจากนั้นเอาในความฝันที่ผมหมดสติไปนะครับหลังจากที่คุยกับคุณหมอเสร็จปุ๊บคุณหมอลมยาสลบผมก็ถือกระเป๋า2 ใบไปห้องเหมือนคอนโดห้องหนึ่งสวยๆเลยแล้วเอากระเป๋าไปไว้ในห้องนั้นในห้องนั้นน่ะสิ่งอำนวยความสะดวกมีทุกอย่างมีอยากได้อะไรเขาบอกได้หมดเลยมีทุกอย่างแล้วผมก็เลยเอากระเป๋าวางไว้ซึ่งผมมองไปกระจกแล้วมันมีน้ำตกลงมาจากฟ้าซึ่งเราเกิดมาไม่เคยเห็นเลยว่าน้ำตกอะไรสวยขนาดนี้ก็เราก็เลยอยากไปเล่น
น้ำตกคือสวยมากในฝัน
สวยมากในฝันในสิ่งที่เราหมดสติไปแหละครับในฝันแล้วทีนี้ผมก็เลยเอากระเป๋าว่าที่จะไปเล่นน้ำตกก็เลยเดินลงมาจนถึงหน้าประตูทางเข้าของตึกนั้นก็เลยเห็นหลวงปู่เดินบิณฑบาตผมก็เลยก้ม
เห็นหลวงปู่ศิลาในฝัน
ยืนบิณฑบาตอยู่ผมก็เลยก้มกราบหลวงปู่แล้วก็เดินตามหลวงปู่ด้วยสัญชาตญาณเป็นศิษย์เดินตามหลวงปู่เสร็จปุ๊บหลวงปู่หายไปปุ๊บผมก็สะดุ้งพอสะดุ้งขึ้นมาผมก็ไม่รู้อะไรเต็มไปหมดเลยอยู่ห้อง ICU แล้วมือลืมตาแล้วก็พูดไม่ได้อะไรเต็มไปหมดเลย
อ๋อ ก็คือสติกลับมา
สติกลับมาเลยครับ
อยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาล
ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์
อันนี้เราเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะที่ว่าในตอนที่พี่หมดสติที่พี่เห็นคืออะไร
ผมว่าผมน่าจะตายไปแล้วเหมือนหลวงปู่ไปบิณฑบาตผมกลับคืนมา
เหมือนไปสถานที่ที่หนึ่งที่แบบว่าข้ามจากความตายถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
น้ำตกนั้นเป็นดินแดนเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นที่อะไรที่หนึ่งถ้าพี่
ไปเล่นน้ำตกน่าจะไม่
น่าจะไม่มีสจโน้ตในวันนี้
ตอนในวันนี้ครับ
กลับมา
กลับมาหลังจากกลับมาเสร็จปุ๊บในระหว่างที่ผมอ้วกมากๆช่วงรอเข้าห้องผ่าตัดผมเลยภาวนาว่าถ้าผมไม่เป็นไรกลับมาไม่ต้องผ่าหน้าเปิดหน้าท้องแบบแผลเวอร์ที่แรกหมอให้เลือกมี2เคสคือส่องกล้องเข้าไปจี้แล้วหายก็คือเคสที่เขาทำแล้วเลือดท่วมปอดแต่เคสหนึ่งคือผ่าหน้าท้องถ้าทำเคสนั้นไม่หายคือต้องเปิดหน้าท้อง
มี2แบบคือแบบรักษาแบบอาการไม่หนักมากก็คือเอาสายเข้าไปแล้วผ่าตัดผ่านไอ้สายนั้น
สองแบบ ไม่นะว่า ตายลงไป ใช่ครับ
กับอีกอันนึงคือต้องผ่าจากข้างภายนอก
เปิดเข้าไปข้างใน
โอ้โห ซึ่งอันตรายมากๆโอกาสติดเชื้อแล้วก็
ใช่ สูงผมก็เลยภาวนาว่าอย่าให้ผมเกิดเหตุการณ์นั้นถ้าผมรอดมาได้โดยไม่เกิดเหตุการณ์นั้นผมจะมาบวช7 วัน
จะมาบวชให้หลวงปู่
ใช่ครับบวชให้หลวงปู่7 วันผมก็รอดมาได้รอดจากเหตุการณ์นั้นมา
หมอเลือกวิธีที่หนึ่ง
วิธีที่ 1อาการเบาสุดแล้วหมอบอกแต่มันเกิดวิกฤต1
อาการเบา
ใน 10,000 คนที่จะเกิดแบบนี้คุณหมอบอก
โอ้
แล้วก็หลังจากหายดีประมาณ 3-4 เดือนหายดีแล้ว
หาย
หายเสร็จปุ๊บก็เลยมากราบปู่ว่าจะมาขอบวชด้วยปู่ก็เลยบอกไปบวชกับหลวงปู่เวิร์น
หลวงปู่เวิน
ปุเนสโกครับ
ขออนุญาตนะหลวงปู่เวินผมเคยได้ยินหลวงปู่เวินที่เป็นพระสหายธรรมของท่าน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเคยได้ยินท่านพูดต่อหน้าสาธุชนนะครับบอกว่าผู้ใดที่อยากรวยให้ไปกราบหลวงปู่เวิน
ครับ ใช่ครับ
หลวงปู่เวินคือท่านนั้นใช่ไหมฮะ
ท่านนั้นครับ
วันนี้ได้มาสักทีครับก่อนหน้านี้ครับผมได้เคยได้ยินนะครับหลวงปู่พระมหาศิลาท่านพูดต่อหน้าอุบาสกอุบาสิกาไว้นะครับว่าผู้ใดที่อยากรวยให้มากราบปู่เวินนะครับตอนนั้นนะครับคนได้ยินทั้งหมดรวมทั้งผมด้วยแล้วผมคิดในใจว่าสักวันหนึ่งจะได้มากราบปู่เวินวันนี้ได้มากราบแล้วครับขอเมตตานะครับหลวงปู่ให้เรานำเรื่องราวของหลวงปู่ไปแผ่ให้พี่น้องนะครับสาธุชนได้รู้กันนะครับ
อืม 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 อ้าวขอเจริญพร
ครับ
ยินดี
ขอบคุณมากครับหลวงปู่เวินนะครับท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดโคกเครือจังหวัดกาฬสินธุ์หลวงปู่ครับผมขออนุญาตครับวัดที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยอำเภอนี้คือชนบทเลย
อืม ชนบท
อำเภอของเราชื่ออำเภออะไรครับหลวงปู่
อำเภอยางตลาดตำบลหนุ่มเมาอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ตั้งแต่สมัยหลวงปู่บวชขออนุญาตครับขอทราบประวัติหลวงปู่นิดนึงครับหลวงปู่ปัจจุบันหลวงปู่อายุเท่าไหร่ครับ
อืม อืม ปัจจุบันอายุ79
79 ปีเหรอครับหลวงปู่
79 ปี
อายุเท่าหลวงปู่ศิลาเลยครับ
อายุ79พรรษา60 ปีนี้
โอ้โห
เท่ากันกับหลวงปู่ศิลาเลย
ครับเป็นพระสหายธรรมกัน
เป็นสหายธรรมกัน
ครับหลวงปู่
อาตมาเกิด15 สิงหาหลวงปู่ศิลาเกิด14
ครับ
ตุลาหลวงปู่ศิลาเกิดหลัง2
ครับ
เดือน
ครับหลวงปู่
ก็คุ้นเคยกันไปมาหาสู่กัน
ครับ
ปู่บอกว่าให้ไปบวชกับหลวงปู่เวิร์นท่านก็เก่งปู่บอกผมก็เลยได้ไปบวชกับหลวงปู่เวิร์นแค่7 วัน ค่อยได้สึกออกมาแล้วนี่ครับ
เอ้าผมถามตรงๆนะทำไมหลวงปู่ไม่ให้พี่โน้ตบวชที่วัดหลวงปู่
อันนี้ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันครับ
ตอนนั้นหลวงปู่มีวัดไหมวัดพระธาตุเมืองหินมียัง
หลวงปู่ยังครับยังไม่มีเป็นวัดเป็นสวนสงฆ์แกเปะธรรมดาครับ
อ๋อ เป็นเหมือนสถานปฏิบัติธรรมธรรมดา
ใช่ครับ
ยังไม่มีวัด
ใช่ครับ
อ๋อผมเข้าใจละอาจจะเพราะว่าอาจจะยังไม่มีวัด
ยังไม่มีวัดปู่ก็เลยให้ไปบวชวัดหลวงปู่เวิร์น
กับพระสหายธรรมของท่านใช่ไหมครับเข้าใจละรอดมาปาฏิหาริย์จึงอยากจะขอบวชให้หลวงปู่ใช่ไหมจาก120กิโล
ใช่พระสาธารณ ใช่ครับ เหลือ 75-76 กิโลครับ
สุขภาพดีเลย
ไม่มีโรคต่างๆที่เล่ามาเลยครับความดันไขมันเบาหวานไขมันพอกตับหาย
อันนี้เล่าให้ฟังนะอันนี้เป็นเรื่องเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์ความเชื่อของพี่น็อตซึ่งผมบอกเลยหมื่นคนเนี่ยจะโชคดี1 ในหมื่นแบบนี้
ใช่ครับ
หลังจากนั้นพี่ก็ไปบวช
ครับไปบวชกับหลวงปู่เวิน
กับหลวงปู่วนขออนุญาตนะครับหลวงปู่วนอยู่วัดไหนครับ
อยู่วัดบูรพาโคกเครือครับอยู่ตำบลภูเมาครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย
อยู่ ใกล้กับธรรมอุทยานไหม
ใกล้ครับประมาณ20 กิโลถึงครับ
อ๋อใกล้กันไปบวชอยู่นั่นนานไหมครับ
ประมาณ7 วัน
7 วัน
ก็บวชนั่นด้วยก็มาบางวันก็มาหาหลวงปู่อยู่สวนสงฆ์ด้วยครับเป็นพระก็มีมาหาหลวงปู่ตอนนั้นอ้วนนะตอนนั้น 3-4 เดือนยังไม่ลงมากก็ยังอ้วนแต่นี่มา 2-3 ปีแล้วมันลงขนาดนี้ผอมขนาดนี้ครับ
อนุโมทนาด้วยนะครับที่บวชให้หลวงปู่แล้วน็อตเนี่ยครับเขาเคยมาบวชที่นี่ด้วยหลวงปู่เล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าสมัยก่อนโยมน็อตเนี่ยเกี่ยวข้องกับทางวัดยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเด็กวัดก็เป็นเด็กทั่วไปนะแต่ก็มาเรียนวัดเป็นอะไรบ้างที่จริงผู้ใหญ่ก็เป็นญาติกันต่อมาก็เลยเป็นญาติห่างๆแต่ก่อนไม่ห่างหรอกขนาดรุ่นทวดเป็นพี่เป็นน้องใกล้ชิดกันมากก็ยังเคารพนับถือกันอยู่ทุกวันนี้กับพ่อกับแม่ของโยมมา
ปู่ของพี่น็อตเป็น
เป็นเพื่อนกับหลวงปู่ครับ
ปู่ของพี่น็อตนะครับเป็นเพื่อนที่
เพื่อนกันกับพ่อเขาเรียกหลานนะเรียกลูกเรียกหลาน
รู้จักมักจีกันเพราะว่าวิ่งเล่นในวัดมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พี่น็อตมาขอบวชกับหลวงปู่
ใช่ครับ
ตอนนั้นทำงานแล้วเนี่ยผมมาบวชตอนนั้นก็ไปทำงานผ่านมาก็มาเยี่ยมมาแวะหากันอยู่ก็ประมาณนี้
ทำไมถึงมาบวชวัดหลวงปู่เวิร์นครับ
มีเหตุการณ์ครับที่แรกไปถามหลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลาเลยบอกให้มาบวชกับหลวงปู่เวิร์นเพราะท่านเก่งเหมือนกันผมเลยต้องมาขอหลวงปู่เวิร์นบวชครับ
ผมเชื่อว่าทุกเรื่องไม่บังเอิญครับหลวงปู่โยมน็อตเนี่ยได้มาบวชที่วัดหลวงปู่ได้เรียนรู้ธรรมะแล้วนำกลับไปใช้ในชีวิตแล้วก็เขาก็เจริญรุ่งเรืองหลวงปู่สอนพระลูกวัดยังไงบ้างครับ
ก็สอนตามมันพระธรรมวินัย
ครับ
ให้ปฏิบัติธรรมให้อยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยให้เคร่งครัดเวลาพูดก็เคร่งบางทีมันก็หลวมๆยันๆบ้างก็มีการลงโทษว่ากล่าวตักเตือนกันบ้างก็ประมาณนี้
บวชกี่ปีแล้วครับพี่น็อต
ผมบวชไม่นานครับแต่บวชมาแล้วประมาณ 2-3 ปีได้แล้วครับ
หลังจากบวชอุปชาเสร็จที่วัดโคกเครือก็อยู่รับใช้หลวงปู่มาตลอด
ก็อยู่ด้วยกันไปมาหาสู่กัน
ไปมาหาสู่ตลอด
ตลอดครับ
หลวงปู่ครับผมอยากจะให้หลวงปู่ให้คำสอนคนนิดนึงหลวงปู่พระมหาศิลาท่านบอกนะครับว่าผู้ใดอยากรวยให้ไปหาหลวงปู่เวิร์นผมเชื่อว่าการมาหาหลวงปู่เวิร์นจะต้องได้คำสอนและธรรมะบางอย่างธรรมะของวิธีที่ทำให้คนเจริญขึ้นหลวงปู่ครับธรรมะนั้นคืออะไรครับ
ก็ธรรมะที่สอนนักธรรมเนี่ยสอนสามเณรน้อยสอนญาติโยมก็อิทธิบาทสี่ขยันหารักษาไว้ใช้จ่ายพอดีรวยพอสั้นๆอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะก็คือมีความพอใจมีศรัทธามีความพอใจ
จริงๆคืออิทธิบาทสี่ ครับ
จะศึกษาเราเรียนก็ดีทำการงานก็ดีประกอบธุรกิจงานก็ดีต้องมีศรัทธามีความเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดีจริงทำชั่วได้ชั่วจริงนี่ก็คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
วิริยะมีความเพียรมีความภาคเพียรถึงจะยากลำบากสักแค่ไหนก็ตามจะศึกษาเราเรียนหรือทำประกอบธุรกิจงานก็ตามก็ต้องมีความเพียรมีความอดทนสูง
ต้องมีความอดทน
อดทนสูงด้วย
ต้องขยัน
ขยัน
ต้องสู้ไม่หยุด
ต้องสู้ไม่หยุดเรียกว่าความเขาบอกสู้ไม่ถอย
ไม่ถอย
ไม่ถอย
นั่นคือธรรมะของวิริยะ
จิตตะเอาใจฟักใฝ่
จิตตะคืออะไรครับหลวงปู่
จิตตะเอาใจฟักใฝ่ก็ตรวจสอบผลงานตัวเองประเมินการทำงานของตัวเองว่ามันได้ผลดีขนาดไหนมีส่วนไหนบกพร่องมีส่วนไหนมันดีน่าเสริมต่อถ้าส่วนบกพร่องก็ดัดแปลงปรับปรุงแก้ไขใหม่
อ๋อ
ถ้าส่วนไหนมันดีแล้วก็ไปหาประสบการณ์ใหม่มาเพิ่มเติมสานต่อให้มันดีขึ้นสูงขึ้นประมาณนี้
ครับก็คือพัฒนาตัวเอง
พัฒนาตัวเอง
ครับนั่นคือจิตตะ
จิตตะ
แล้วสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายก็วิมังสามันติตองวิมังสาก็คือไม่ยึดไม่ติดอะไรมากเกินไปมันไม่สร้างความกดดันวิมังสามันติตองทำอารมณ์ให้มันดีมันแจ่มใสให้ร่าเริงเบิกบานประมาณรักษาสุขภาพจิตให้ดีให้แข็งแรงอยู่เสมอแล้วก็ไม่ไปยุ่งกับเรื่องอบายมุขต่างๆถ้าสรุปสั้นเราคือขยันหารักษาไว้ใช้จ่ายพอดีมันอยู่ในหัวใจเศรษฐี
ครับ ครับ
หัวใจเศรษฐี
อ๋อ
หัวใจเศรษฐีอุอากาสะอุอาก็อุสาธรรมทานถึงพร้อมด้วยความหมั่นใช่อุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นอารักษาธรรมทาถึงพร้อมด้วยการรักษาหาด้วยความหมั่นมาแล้วก็ต้องรักษาไว้ให้ดีไม่จำเป็นก็อย่าใช้เก็บไว้ให้มันได้เยอะๆเรียกว่าอุทานสัมปทานพร้อมด้วยความหมั่นขยันแล้วอารักษาสัมปทานได้มาแล้วต้องรักษาอย่าไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายในทางที่จำเป็นที่เป็นประโยชน์
ครับ นี่คือธรรมะของอิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่
ครับเกี่ยวเนื่องกับอีกธรรมะอันหนึ่งก็คือหัวใจเศรษฐี
หัวใจเศรษฐี
ขอให้หลวงปู่ช่วยพูดเรื่องหัวใจเศรษฐีนิดนึงครับ
ก็อุอากาสะอุก็คืออุทานสัมปทานพร้อมด้วยความหมั่นขยัน
อ๋อ
อารักขสมถะพร้อมด้วยการรักษา
การรักษาที่มีอยู่รักษาไว้ให้ดี
กัลยาณมิตรตาข้อ3กัลยาณมิตรตามีเพื่อนเป็นคนดีคนเราจะเสียจะพังเพราะเพื่อนก็มีเยอะใช่ไหมถ้ามีเพื่อนคนดีแล้วก็โอเค
อยู่กับคนดีเราก็ดีตามอยู่กับคนชั่วเราก็มีแนวโน้มจะชั่วตาม
แล้วก็สมานัตตาอะไรใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควรจะสุรุ่ยสุร่ายมากนักไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้ไม่ต้องจ่ายประมาณนี้
ครับสำหรับผมก็คือทั้งอิทธิบาทสี่แล้วก็หัวใจเศรษฐีอุอากาสะ
หัวใจเศรษฐี
ก็คือธรรมะของความประสบความสำเร็จอย่างที่หลวงปู่ศิลาบอกไว้ว่ามากราบหลวงปู่เวิร์นแล้วจะรวยจริงๆแล้วรวยเนี่ยจะต้องรวยด้วยธรรมะรวยเนี่ยจะต้องปฏิบัติจะต้องเพียรพยายามนะครับอย่างต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่หลวงปู่เวิร์นอยากบอกไว้ พี่น็อตผมพอจะเข้าใจอะไรบางอย่างนะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะคือเรื่องในชีวิตพี่อาจจะเป็นเรื่องที่ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญจริงๆแล้วตอนที่พี่บวชอะพี่อยากจะบวชให้หลวงปู่ศิลาถูกไหมไปขอท่านบวชแต่ท่านบอกว่าให้พี่ไปบวชกับหลวงปู่เวิร์น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ว่าเรื่องบังเอิญไหม
ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีลิขิตไว้อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นบังเอิญก็ได้แล้วแต่คนมอง
ไม่บังเอิญ และถ้าสมมุติเราคิดว่าทุกอย่างไม่บังเอิญหลวงปู่ท่านมีเจตนาละว่าให้พี่อาจจะเป็นว่าสำหรับผมนะผมคิดว่าท่านน่ะอยากให้พี่น็อตไปช่วยหลวงปู่เวิร์นจึงให้ไปบวชที่วัดวัดนั้น
ครับ เป็นไปได้ครับท่านอาจจะมองเห็นตั้งแต่แรกตั้งแต่เมื่อท่านอยู่สวนสงแกเปะนะครับท่านเคยได้เขียนยันให้ผมมีรูปภาพยันที่ท่านนั่งเขียนให้เขียนยันไว้บอกว่าเอาไปสร้างเหรียญให้ใช้ยันนี้นะด้วยผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะสร้างเหรียญอะไรณตอนนั้นนะครับไม่รู้ว่าจะสร้างเหรียญอะไรเพราะไม่มีความคิดว่าจะสร้างเหรียญเพราะสร้างอะไรก็ไม่เป็นพอมาวันนึงได้ไปร่วมบุญกับหลวงปู่เวิร์นโดยอาจารย์ลิงให้มาร่วมบุญช่วยกันว่าสร้างเหรียญถวายเพื่อช่วยกันสร้างเจดีย์หลวงปู่เวิร์น
ฮะ นำปัจจัยสมทบมาสร้างเจดีย์
นำไป เจดีย์ผมก็เลยได้เป็นผู้นำทีมสร้างเหรียญหนึ่งรุ่นชื่อรุ่นก็คือดวงเศรษฐีในผมก็เลยมาขอยันหลวงปู่ซึ่งหลวงปู่ว่าช่วยเขียนให้แล้ว หลวงปู่บอกเคยเขียนให้แล้วยันนี่ก็เลยโอ้ยหลวงปู่เขียนให้ตั้งแต่อยู่สวนโศกผมก็เลยมาใส่หลังเหรียญหลวงปู่เวิน
อืม คือก่อนหน้านี้หลวงปู่พระมหาศิลาท่านเคยเขียนยันให้พี่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ตั้งแต่ยังไม่มีวัดตั้งแต่ยังเป็นธรรมอุทยานท่านยังไม่มีสวนสงฆ์
ขอดูได้ไหมท่านเขียนไว้
ท่านเขียนไว้
ตอนนั้นท่านเขียนให้เนี่ยรู้ไหมจะเอามาใช้อะไร
ไม่รู้ครับท่านเหมือนก็ไม่รู้ท่านบอกถ้ามีโอกาสได้สร้างเหรียญให้ใช้ยันนี้นะและเขียนว่ารวยรวย
เอาตรงนะตอนนั้นก็ไม่รู้จะเอาที่ท่านเขียนเอามาทำอะไรเพราะด้วยตัวเขาเนี่ยไม่ได้สร้างพระอยู่แล้ว
ไม่รู้ไม่มี ถูกต้อง ไม่ได้สร้างพระครับ
เขาทำงานช่วยเหลือชาวบ้านไม่ได้สร้างพระอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่พอมาวันหนึ่งมีโอกาสอาจารย์ลิงบอกให้มาช่วยกันร่วมบุญสร้างเจดีย์
หลวงปู่เวิร์น
หลวงปู่เวิร์น
ที่วัด
บุรพาโคกเครือที่ผมไปบวชตอนหลวงปู่ศิลาให้ไปบวชด้วยแหละครับก็เลยได้มีโอกาสได้สร้างเหรียญท่านพอมีโอกาสได้สร้างเหรียญท่านเสร็จปุ๊บก็เลยมานึกว่าจะใช้ยันอะไรดีใช้ชื่อรุ่นอะไรดีก็เลยปรึกษาหลวงปู่ก็เลยได้ดวงเศรษฐีมาจากคำที่บอกว่าใครอยากรวยไปกราบหลวงปู่เวิร์นผมเลยสร้างเหรียญดวงเศรษฐีขึ้นมาให้สอดคล้องกับคำพูดของหลวงปู่ศิลาก็เลยไปขอ
อืม อืมอืม เออ
หลวงปู่เวิร์นเขียนยันเพิ่มให้เป็นเหรียญที่มีลายมือสองครูบาอาจารย์อยู่ด้วยกันครับ
ก็คือเหรียญวัตถุมงคลที่พี่น็อตสร้างเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ายันที่เป็นลายมือของครูบาอาจารย์
ลายมือยันจาก ทั้งสองท่านครับ
ก็คือยันของหลวงปู่เวิร์น
และหลวงปู่ศิลา
เหรียญชื่อรุ่นว่า
ดวงเศรษฐีครับ
ดวงเศรษฐี
ตามที่มาของคำว่าใครอยากรวยให้ไปกราบปู่เวิร์นก็เลยสร้างเหรียญดวงเศรษฐีขึ้นมา
พี่น็อตเนี่ยเป็นหนึ่งในอนุศิษย์ที่มาช่วยกันสร้างพระธาตุพระมหาเจดีย์ใช่ไหมครับ
น่าจะไม่พอ
ที่วัดของเรากำลังสร้างเหรอครับหลวงปู่
ก็ทำด้วยความลำบากมากตั้งแต่ปี6162ลงเสาเข็มพอช่างมาตอกเทคานคอดินเอาไว้เงินหมดเงินอยู่ประมาณ 2-3 แสนมันก็ทำไม่ได้ก็ต้องรอมาเรื่อยๆ
หลวงปู่ครับปี 2560 นี่คือตอนนั้นหลวงปู่ตั้งใจจะสร้างพระธาตุ
จะสร้างพระเจดีย์
ครับ
ด้วยความเลื่อมใสได้สารีริกธาตุจากสมเด็จพระญาณสังวรมาก็อยากจะสร้างพระธาตุเพื่อรักษาพระบรมสารีริกธาตุให้อยู่รอดปลอดภัยครบ 5,000 ปีเพราะว่าหลังจาก 5,000 ปีก็จะเป็นศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานก็เลยตั้งใจว่าถ้าผู้ใดได้รักษาบรมสารีริกธาตุพระพุทธเจ้าครบ
ครับ
5,000 ปีจะได้บุญมากแล้วก็เลยตั้งใจว่าต้องสร้างเจดีย์ให้ได้ประมาณท่องก็พอดีไม่มีที่ไปญาติโยมก็พาไปหาปู่ศิลาไปขอบอกบุญไปขอความเมตตาจากท่านท่านก็ว่าใครได้ไม่เป็นไรเลยท่านมีลูกศิษย์มากนะท่านก็บอกว่าเอาลูกศิษย์จัดหาเงินมาช่วยหลวงปู่มันก็เครื่องพอดี สจน็อตเขาอยู่ในวงในเป็นคนขับรถท่านจะไปแย่งคิวไม่ได้นะคนอื่นไปแย่งคิวสจน็อตต้องอยู่คิวที่หนึ่งก็เลยได้มาสร้างมหาธาตุเจดีย์ครั้งแรกกำเงินเหรียญบาทเหรียญห้ากำจนเหงื่อออกแย่งมันหายเพราะเงินต้องเก็บหอมรอมริบไว้ขนาดกำให้เงยให้ติดมือจะใช้แต่ละบาทต้องคิดแล้วคิดอีกกลัวมันจะไม่พอกลัวมันจะหายประมาณถ้าไม่มีสจน็อตไปอยู่นั่นไม่รู้ว่าจะเจดีย์จะขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้คนก็ล่ำลือโอ้ยพวกเครือบุญหนักสักใหญ่พอดีท่านก็เลยให้พรโยมไปหาท่านถ้าโยมพระเจ้าอยากรวยไปกราบหลวงปู่เวิร์นเด้อหลวงปู่เจ้าจะรวยแล้วเขาก็มาพูดคำนี้ให้ฟังหลวงปู่ศิลาวงมาหาหลวงปู่ถ้าอยากรวยให้ไปกราบหลวงปู่เวิร์น
ยุงครับนี่นะครับมหาเจดีย์ศรีบูรพาของหลวงปู่เบิร์นที่ตั้งต้นมีเงิน 200,000 บาทในการจัดสร้าง
อ๋อนี่คือที่หลวงปู่เวิร์นท่านเล่าให้ฟังว่าท่านกำเหรียญบาทเหรียญ5 บาทไว้
ใช่ครับ กำเงินใช่ครับเพื่อที่จะมาสร้างเจดีย์นี้นะครับเงินทุกบาททุกปัจจัยทุกบาทที่ญาติโยมถวายมาท่านรวบรวมเพื่อจะมาสร้างเจดีย์นี้ครับที่คิดว่าผมคนเดียวผมคงสร้างไม่เสร็จแน่นอน
บอกเลยนะท่านตั้งใจวัตถุประสงค์คือสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขนาดนี้
ครับผม
งบประมาณก็คือหลายสิบล้าน
หลายสิบล้านครับซึ่งผมคนเดียวไม่สามารถทำให้เสร็จได้แน่นอนต้องให้ทางพ่อแม่พี่น้องนี่ช่วยร่วมทำบุญด้วยกันครับร่วมกันทำบุญร่วมกัน
ร่วมกัน พี่น็อตได้รับหน้าที่จากหลวงปู่เวิร์นในการให้ช่วย สร้างพระธาตุรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่หลวงปู่ไว้วางใจให้ลูกศิษย์คนหนึ่งได้มารับใช้
หน้าที่นี้ยิ่งใหญ่นะครับไม่ใช่ทุกคนจะได้ทำนะหลวงปู่ได้ช่วยวัดได้สร้างวัดร่วมกับหลวงปู่พี่น็อตก็เป็นสะพานบุญใหญ่ในการสร้างวัตถุมงคลมาให้พี่น้องได้เช่าบูชาในการนำปัจจัยเข้าวัด
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ความพิเศษของเหรียญรุ่นนี้คืออะไรครับ
คือผมมีครูบาอาจารย์สองท่านนะครับก็คือหลวงปู่ศิลากับหลวงปู่เวิร์นซึ่งหลวงปู่ศิลาได้เขียนยันหลังเหรียญให้แล้วก็หลวงปู่เวิร์นก็เขียนให้ด้วยครับก็คือเหรียญนี้จะมีสองลายมือครูบาอาจารย์ในหนึ่งเหรียญครับผม
หลวงปู่เวิร์น ครับก็ตอนนี้ก็เปิดให้เช่าบูชากันแล้ว
ใช่ครับจะเปิดแล้วครับ
นะครับ จะมีการพุทธาภิเษกวันไหนครับ
พุทธาภิเษกประมาณวันออกพรรษาครับของประมาณเดือนตุลาเดี๋ยวระบุวันอีกทีหนึ่งครับผม
เดือนตุลา ครับก็ขอให้พี่น้องนะครับที่มาเช่าบูชาก็ถือว่าร่วมบุญกันก็ขอให้ทุกคนยึดธรรมะคำสอนของหลวงปู่เวิร์นและหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผมเชื่อว่าธรรมะนี้ใครได้มีไว้ก็เป็นธรรมะแห่งความเจริญนะครับและความรุ่งเรืองร่ำรวยจะตามมานั่นเองนะครับ
ครับ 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 ครับ
บุญใหญ่เนี่ยครับสร้างคนเดียวไม่สำเร็จต้องช่วยหลวงปู่ทุกคนเนี่ยนะครับมาช่วยกันคลิปนี้ผมหวังเหลือเกินนะครับพี่น้องที่ได้ดูทั่วประเทศมาช่วยหลวงปู่เวิร์นนะครับสร้างพระมหาธาตุ
มหาธาตุเจดีย์ศรีบูรพา
ขอให้พี่น็อตนะครับบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับในการร่วมบุญช่วยหลวงปู่เวิร์นขอให้พี่น้องสานุศิษย์จากทั่วประเทศเห็นเจตนาอันตั้งใจครั้งนี้ขอทุกคนมาช่วยหลวงปู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการมาร่วมบุญที่วัดด้วยตัวเองหรือว่าร่วมบุญโดยการเช่าวัตถุมงคลนะครับจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะครับขอทุกคนมาช่วยกันนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
บูรณะวัดให้หลวงปู่ขอบุญใหญ่นี้พี่สจน็อตนะครับขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
ครับผม สำเร็จ ครับผม สาธุครับ
ขอให้เราได้เห็นนะครับพระมหาธาตุเจดีย์นี้แล้วเสร็จอยู่ที่วัดโคกเกลือให้สำเร็จได้
ครับ ครับผมสาธุครับ
สาธุครับ กราบหลวงปู่ครับดีใจมากที่วันนี้ได้มาถวายงานหลวงปู่นะครับผมเชื่อว่าวันนี้ผมกลับไปผมได้ธรรมะได้สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสู้เพียรพยายามแล้วก็ไม่หยุดที่จะทำสิ่งนี้วันหนึ่งจะต้องสำเร็จ
เจริญพร เจริญพร
ครับหลวงปู่ให้พรนิดนึงครับ
ขออนุโมทนาด้วยต่อท่านนักข่าวกับหมู่คณะได้มาเยี่ยมเยียนทางวัดก็ดีใจเพราะว่านานๆมาพูดคุยเรื่องธรรมะก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแล้วก็นำประสบการณ์นี้ไปพูดต่อให้ชาวบ้านเขาได้ยึดมั่นในเรื่องพระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านำไปปฏิบัติจะได้เป็นคนดีเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเป็นพระสงฆ์นิกรของพระเจ้าอยู่หัวที่ดีเป็นพลเมืองดีของชาติพร้อมที่จะพัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปก็ขอให้ประสบความสุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขภละคิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตามความตั้งใจทุกประการด้วยเถิด
สาธุครับหลวงปู่ และสุดท้ายนี้นะครับใครที่ศรัทธาหลวงปู่พระมหาศิลาเหมือนกับผมและพี่น้องสานุศิษย์ทั่วประเทศผมอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาเป็นชุมชนในกลุ่มที่ผมสร้างไว้ครับกลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่มเผยแผ่บารมีหลวงปู่พระมหาศิลาสายบุญของโปรดิวเซอร์ยุงครับใครที่อยากจะทำความดีถวายหลวงปู่ใครที่อยากจะติดตามข้อมูลดีๆร่วมกับผมและสายบุญทั้งหมดนะครับสามารถเข้ากลุ่มผมแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับวิดีโอตัวนี้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นและก็มาร่วมบุญในโอกาสต่อๆไปร่วมกันครับยังไงขออนุโมทนาบุญไว้ณที่นี้ด้วยครับสาธุครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า